ไม่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในกกอกนะคะ
เออ
วันนี้นะคะมีประเด็นอะไรนะคะ
ไม่มีเป็นของย่าชีนะคะของย่ากับของ
อ๋อของยาชี
บอกกับแม่เบนนะคะเนาะ
ครับเป็นยังไงครับตรงนี้เป็นยังไงครับ
อาจำให้หน่อยไหมนี่
โอเค
เป็นยังไงคะ
เก็บทุกอย่างมันเลยถามลูกมามาแล้วอายุมันยาก
ประชานี้เห็นมีประเด็นกันครับเรื่องอะไรครับ
อ๋อเรื่องประเด็นประเด็นที่อะไรเนาะมีประเด็นดราม่านางรำเรานี่แหละที่
มาโถไปดีใจ เฮ็ดยังเฮ็ดยังเหรอเนี่ย
อ๋อ
เอ่อเขาตั้งประเด็นว่า
เฮ็ดมันเฮ็ดเออ
นางรำของเราเนี่ยมีหัวคิวอ่าเนี่ยแหละ
อ๋อ
ประเด็นของมีเรื่องหัวคิวเนี่ยแหละที่ต้องบอกว่า
อ๋อ
เอ้าทำไมถึงว่าอย่างนั้นทั้งทั้งที่ส่วนส่วนของเขาเนี่ย เราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายหรือเกี่ยวข้องกับเขาเลยนะ
อ่าอ่า
แต่นะคะเขาก็คือหมายถึงว่าด้วยความอิจฉามันมีในใจอยู่แล้ว คือมันมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันยิ่ง
อืม อืม
ยิ่งเมื่อรู้ว่าองค์ปู่ก็จะย้ายด้วย มันก็ยิ่งมีมีมากขึ้น คือเหมือนกับมองว่าทำไมเอ่อนางรำถึงแต่งชุดได้เช้าเย็นเช้าเย็น
อื
อ่า
ม
มันจะมีอาการนี้เกิดขึ้นนะก็เลยเขาก็เลยนะคะแบบเอ่อเป็นบ่าวช่างยุไงก็จะประมาณว่าเขาก็เข้ามาปั่นบอกว่าเนี่ยเขามีหัวคิวนะ
อ๋อ
ไปรำอ่ะเหนื่อยนะรำทำไมดูซิคนเอ่อคนที่ได้เยอะก็ได้เยอะ คนได้น้อยก็ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปั่นในเรื่องนี้ค่ะก็เลย
อืม อ๋อเขาปั่นเรื่องนี้ให้นางรำมีปัญหากัน
ใช่แต่แต่เบนซ์นะคะกับย่าชีแล้วก็แม่พีเนี่ยคุยกันแล้วว่าเอ่อไม่เป็นเรื่องจริง และอย่างนางรำนางรำที่มารำกับเราเนี่ยเขาจริงใจมากเขาบอกเขาไม่สนใจหรอกคำพูดพวกนี้ ขอแค่ย่าหางานให้รำป้าพีหางานให้รำแอดเวนหางานให้รำก็ขอบคุณมากๆเลย
อ๋อ สุดยอด อืม อืมสุดยอดสุดยอด
นี่แอดเวน
ขอขอแค่ได้ลำเนาะ
เบนก็เลยมอง ใช่ขอแค่เขาขอขอแค่เขาได้รำนะเขาบอกรอบละหนึ่งร้อยบาทเขาก็รำ
อืม อ
อืม
ขอขือแค่ได้มีงานทำเรื่อยๆ
ม
ก่อนที่องค์ปู่จะย้ายด้วยนี่
อืมนี่ครับสี่ครับ
นั่นแหละเขาก็เขาปั่นอ่ะเขาปั่นในเรื่องนางรำเนี่ยแหละ
เขาปั่นเนาะ
ค่อนข้างเน้นเหมือนจะบอกว่า เอ้าดูสิเขาได้ตั้งเยอะนะเราได้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้อะไร
อืม จะประมาณนี้นะครับก็
ใช่ค่ะ
นะแต่เป็นความคิดเห็นของของนางรำนะพี่ครับมันไม่มีใครกินข้าวหัวคิวหรอกนะครับ
ใช่ไม่มีค่ะพี่ไม่มีคำว่าหัวคิวแน่นอน
นะครับมันจะเป็นการน้ำใจที่อ่า FC คนนั้นนะครับให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้ไปจัดนางรำมา
อือฮึ
นะครับ
ใช่ค่ะ
คือค่ารำร้อยสองร้อยก็แบ่งกันตามนั้น
ใช่
ยอดตามนั้น
คือเรารับงานมายังไงก็คือทำให้อย่างนั้นเลยใช่นะ
ทำให้อย่างนั้นนะครับใช่ครับนี่คือ
ตามเลยตาม FC บอกเลยนะ ใช่นะจะไม่ไม่มี
อืมตาม
ไม่มันนะไปเอา
แบบเอ่อ อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแน่นอน
ไปเอาตะนำเลย
และส่วนใครจะรำเนี่ย FC FC ก็ชี้มาว่าให้ใครรำ
ใช่ค่ะ ในเรื่องนี้ก็เช่นกันเหมือนกัน
ใช
ถ้า FC อ่าระบุมา
่
เราก็ต้องทำตามเพราะเราเป็นคนรับงานในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าแอดเบนก็รับรับอยู่บ่อยๆ
อืม
แต่ว่าจะจะไม่บ่อยเท่าย่าก็จริง แต่ว่า
อืม
อืม
เราก็เรียนรู้ในจุดนี้ว่าการการรับงานเนี่ยมันเป็นยังไงต้องทำยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่
นี่ครับ
ก็เลยเข้าใจย่าก็คือแต่ส่วนมากอะย่าจะโดน แต่จริงๆอ่ะหลักๆอะย่าจะโดนหนักกว่าเพื่อนแอดเบนจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกย่าเขาจะเจอบ่อยนะแต่แต่ย่าก็คือไม่เป็นไรนะเพราะ
อืม ใช่
หนักแน่น
ว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราทำดี
อืม
อืม
เขาจะว่าอะไรคะยังไงยังไงเราไม่สนใจ และเชื่อไหมคะว่า สิ่งที่ย่าทำตอนนี้นะคะก็ทำให้มีคนรักย่า
อื ม
ใช่
คนเดินตามย่า คนติดตามย่า คนสนใจย่า แต่กับอีกคนหนึ่งที่เขาช่างยุช่างปั่นเนี่ยเขาต้องกลับไปพิจารณาตัวเองแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาไม่มีศักยภาพ
อืม
อืม
ที่จะมาทำในจุดจุดนี้ได้เหมือนย่าไง
อืมใช่
ใช่
เออ นั่นแหละ มันก็เลยเอ่อทำให้ความอิจฉาริษยาเนี่ยเกิดขึ้น
เกิดขึ้นนี่ครับ FC ก็
ถูกต้องค่ะ อืม
ก็จบไม่สิ้นนะครับเรื่องนางรำเนี่ยเนาะก็ยังจะหาเรื่องกันแนะกันแหนกันไปทุกวันทุกวันหา
ใช่ค่ะ ยัง ใช่ค่ะใช่
จะเอา
เรื่อง
จริงค่ะจริง
จนวันสุดท้ายหรือเปล่า
จริงจริง
ใช่หาเรื่องกันแนะกันแหนกันทุกวันนะครับหาเรื่องแดกดันทุกวันนะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะพี่ใช่
นี่คือแม่เบเอ่อแม่แอดเบก็เลยออก
อืม แอดเวนนะคะได้ยินมากับหูเนี่ยแหละนะคะก็เลยแบบ แต่ก็ขอไม่ระบุดีกว่าเนาะว่าเป็นใครแต่ว่า
เออ
อ๋อ
ถึงจะยุยังไงนะคะ คงยุไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าเอ่อความเชื่อใจความเคารพนับถือนะคะความศรัทธากับย่าเนี่ย
อืม
เรามีให้กันนะคะ
อืม
อืม
จะไม่ไม่แบบเอ่อจะไม่เอานะคะเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆแบบเนี้ยมาคิดมาใส่ใจมาอะไรที่เกิดความแตกแยกกับย่าแน่นอน
มาคิด
อืม
นี่ครับ
เชื่อเชื่อในความดีของย่าที่ทำเพื่อนางรำทุกคน
อืม
ใช่
นี่ครับ FC
เชื่อเชื่อมั่นในตัวของย่าก็เลยเอ่อถึงใครจะพูดยังไงนะไม่สนใจ
ไอ้เบนได้ยินมากับหูเลยใช่ไหม
ใช่ได้ยินมา ได้ยินมากับหูแต่ว่าขอไม่บอกดีกว่านะว่าจากไหนแต่ว่าคำพูดแบบนี้ไม่ควรที่จะออกมา
อ๋อ อืม
จากคนที่เอ่อต้องบอกว่าเคยอยู่ที่นี่กับเรา
อืมนี่ครับ FC
ใช่
นะครับ คือไม่จบสักทีหนึ่งประเด็นนางลงนางรำนะครับก็พยายามที่จะเล่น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 
ใช่ ค่ะ
แต่ผมฝาก FC ด้วยนะครับ ไม่ต้องสนใจใครจะจ้างอาชิย่าชีรำจ้างมาได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องไปสนใจครับ
ค่ะสนับสนุนย่ามาได้เลยนะคะไหว้วานย่าได้ย่าทำทุกอย่างนะคะงานเล็กงานใหญ่งานกลางนะคะงานไหนย่าก็รับค่ะ
ใช่ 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 ครับใคร
ขอแค่เป็นงานสุจริต
อืม
ใช่ใครจะให้ย่าชิยำแม่เบสลำติดต่อย่าชิมาได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับนะครับ
นั่นเองใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
หมาเห่าอย่าเห่าตอบนะครับ แต่ถ้านะ
ว่าไงย่า
นะ
เนี่ย
จะอะไรนะ
นี่
อะไรนะ
ใครใครจะให้ย่าลำก็สามารถติดต่อย่ามาได้เลย
ใช่ค่ะติดต่อ
จ้
ณตอนนี้นะสิ
ย่าได้
า
เพราะว่าโอ
เลย
ได้เลย
ปู
นะ
จะอยู่ที่นี่อีกไม่ได้กี่วันแล้วนะครับ ใครจะจ้างย่าลำก็ติดต่อมาได้เลย
ค่ะ ก็
ถูกต้องค่ะ
เราจะทราบประวัติศาสตร์ในการลำที่นี่ด้วยกัน
ก็ไม่กี่วัน
ใช่
นะครับครั้งหนึ่ง
ใช่ ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเราเคยพูดว่าเฮ้ยเราเคยเอานางรำไปรำให้องค์ปู่ไปจิตกกอก
ใช่
นะนี่คือเราจะสร้างตรงนี้ด้วยกันส่วนองค์ปู่จะย้ายไปจำปาดง
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกอีกอีกแห่งหนึ่งนะครับแต่ที่กกอกนี่มันกำลังจะเป็นตำนาน
ค่ะ ตำนานแล้ว
ใครจะจ้างญาติที่ลำจ้างมาเลยครับ พวกเราไม่กลัวเราไม่สนใจ
จ้างได้เลยไม่สนใจ
ใช่ไม่สนใจ
เราไม่แคร์ครับเพราะว่าเราทำถูกต้อง
ค่ะ
FC เขาจ้างเรามาด้วยใจ
ค่ะ
FC เขาไม่ได้เออ
ค่ะ พอดีย่ามันย่าไม่ทันหรอกย่าไม่รู้เลยเบนเลยมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีนางรำที่มาเล่าให้ย่าฟัง
อืม อืม
ว่าแบบนี้นะแบบนี้นะย่าก็
อืม
เราทำดีที่สุด เหมือนป้าแตนพูดนั่นแหละเมื่อเช้า
ครับ อื ม
ทำดีที่สุด อย่าไปหวั่นไหว อย่าไป
สนใจ
อย่าไปสนใจ อย่าไปค้ำคางร้องไห้ป้าแตนว่าอย่า
ให้ค่า
อืม
ไม่เศร้าด้วยนะเพราะว่า
ค้ำคางร้องไห้อ่าไม่ให้เศร้าไม่ให้ร้องไห้
เราจะร่วมส่งปู่เราจะไม่เศร้า
อืมเราจะไม่เศร้า
อืม
ต้องเข้มแข็งสู้ๆเหมือนป้าแตนไงนะ
ใช
ใช่ป้าแตนแล้วหนัก
่
ปู่นะปู่ก็กำลังมองนะ
เราอีก
แล้วก็ให้พลังศรัทธากับเรานั่นเองนะเราจะไม่
อื ม
สำเร็จ
หวั่นไหวนะคะ กับคำพูดแค่นี้
ก็ดีใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนางลงนางรำนะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะพี่
อย่าไปแคร์นะครับ เราทำอาชีพเราอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ สุจริตของเรา
สุจริต
ใช่
นะ
ของเราใครจะมาว่าเราใครจะมาเราไม่ต้องสนใจ ใครจะจ้างยาชิแม่เบนซ์ติดต่อมาได้เลย
ที่
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้า
เอาไหม
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งค่ะ
ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลย FC นะครับเราไม่สนใจใครจะว่าอะไรเรา
ค่ะได้เลย
เพราะว่าองค์ปู่จะอยู่กับเราตรงนี้อีกไม่ได้กี่วันแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากจะรำแก้บนหรือขอพรที่นี่
ค่ะ
ก็สามารถแก้บนและขอพรกันมาได้เลยณที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เราทำอาชีพนางรำโดยสุจริตใครจะด่าแต่ว่าเราปล่อยเขาไป
ค่ะ ค่ะ
เราจงมองข้าม
ค่ะ
เขาไม่ได้มาอยู่กับเรา เขาไม่ได้มากับเรา เขาไม่ได้ให้ข้าวเรากิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจ
ค่ะใช่
คนที่เราสนใจคือคนในคนก็คือคนในครอบครัวคือลุงกับป้าแล้วก็องค์ปู่แล้วเขาชาวที่เราอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ก็ FC
ใช่ครับประมาณนี้ FC ครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
ลุงป้าทุกท่าน ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากนะคะทุกคน
ค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งสนใจนางรำอ่ารำก่อนปู่ย้ายนะคะ
ใช
ก็เชิญได้นะคะ
่
ที่เบอร์นี้นะคะ
อืม ติดต่อมาทางย่าชีได้นะคะทุกคนเนาะ
ค่ะ จ้า
โอเคค่ะทุกคน
ตอนนี้รู้สึกว่าจะลงทุกวันค่ะ บ้านกกอก
อืม
<coughs> อาย่าเริ่มแบบ
อืม
อันนี้แล้วป้าแล้วให้กำลังใจเมื่อเช้า ให้กำลังใจเมื่อเช้าแล้วก็ดีขึ้นแล้ว
โอเค
ค่ะก็โอเคเนาะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ